ที่ผมส่องนั่นคือแท่งเสาหลังคาโรงงานนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ กระจก HD ชัดมากนะเส้นเล็งคมดำนะครับ แล้วก็เป็นเส้นเล็งขยายตามด้วยนะครับ รุ่นใหม่ของ Discovery เลยนะครับ นู่นเลยนะครับ เสาหลังคาโรงงานด้านล่างนะครับ อันนั้นเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ Discovery เส้นเล็งขยายตามกระจก HD นะฮะ ตัว ht 46x44 sfir เส้นเล็งขยายตามนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้อง Discovery ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของแท้มีใบเซอร์ เดี๋ยวขอพูดเรื่องใบเซอร์ก่อน Discovery แท้ต้องมีใบเซอร์แบบนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ท่านจะได้สบายใจว่าได้ของแท้1,000,000%นะครับ Discovery รุ่นไหน รุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่เลยครับผม Discovery รุ่นใหม่ปี 2024 ht 46x44 sfir ffp เส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ แล้วผมก็ทดสอบ 100 เมตรให้ดูแล้วนะฮะ เส้นเล็งขยายตามกระจกใส HD นะครับผม เส้นเล็งคมดำมีตัวเลขบอกด้วยนะครับ สิ่งที่แถมนะครับก็พวกคู่มือพัชเลนนี่เรารู้อยู่แล้วนะกล้องปกติจะต้องมีนะครับ ตัวนี้นะฮะมีฝากระดกหน้า มีฝาครอบหลัง ขาจับนะฮะท่อบังแสง วงล้อปรับหลานะครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัวให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูตอนใส่วงล้อปรับหลาก่อนนะครับ นี่ทั้งตัวจะเป็นแบบนี้ 360 องศานะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ กระจกนี่โคตรใสเลยนะครับ นี่ผมปิดฝาไว้นะ มีฝากระดกหน้านะครับ ถ้าไม่ใส่วงล้อปรับหลามันก็จะล้นๆอย่างนี้นะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ของแท้นะฮะ ย้ำเลยมีใบเซอร์นะครับ ใสมากนะครับ ใสมากพวกนี้ทนนะฮะ ราคา 3,000 นิดๆ เวลาใส่วงล้อปรับหลาเราก็เปิดฝานี้ออกนะฮะเนี่ยหมุนตัวเนี้ยไอ้คำว่าตัวดีเนี่ยฝาตัวเนี้ยพอหมุนออกนะครับ ก็เอาเนี่ย ใส่ได้เลยนะฮะใส่ได้เลย ใส่ตามวงมันนะครับ มันจะมีรูใส่ให้ พอใส่เข้าไปปุ๊บก็เอาตัวเนี้ยปิดปกตินะครับ มันก็จะได้ทรงด้านล่างนะครับ เนี่ยพอปิดแล้วมันจะได้ทรงนี้นะครับ วงล้อเนี่ยจะใส่จะถอดก็ได้นะ เนี่ยถ้าผมจะถอดผมแค่หมุนฝานี้ออกเห็นไหมครับ หมุนฝาเนี่ยออกมาเนี่ย วงล้อ Discovery เขาจะใส่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย เนี่ย เห็นไหมครับ เวลาจะใส่จะถอดก็เหมือนกันนะครับ เปิดปิดฝาตัวนี้นะครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับ นี่ระยะการส่องของตัวนี้นะฮะก็อยู่ที่5 ถึง 150 เมตรนะครับสบายๆเลยลูกกดปืนลมไรเฟิล ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์44 มิลนะฮะมองเห็นชัดเจนมากกระจกใสระดับ HD นะครับ อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้านะครับหน้าเลนส์ใหญ่ 44 มิลคอท่อกล้อง 30 มิลลิเมตรคอท่อใหญ่นะมองเห็นชัดเจนมากๆนะครับมีปรับหลาข้างอย่างที่บอกใส่วงล้อหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ปรับหลาเพิ่มความคมชัดแล้วก็มีปรับตาหลัง เพิ่มความคมชัดของเส้นเล็งก็ได้ด้วยแล้วก็ใครที่ตาสายตาสั้นสายตายาว ใช้บวกลบตัวเนี้ยหมุนตัวนี้นะครับเพิ่มความคมชัดได้อีกนะครับเนี่ยนี่นะครับ นี่ตัวซูมนะฮะมีแง่งนะครับแง่งในการจับซูม ซูมง่ายนะครับเส้นเล็งขยายตาม มีไฟในเส้นเล็งสีแดงนะครับหมุนไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มความสว่างของสีไฟแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆมันก็จะดับเองนะครับ นี่ตัวปรับหลาบอกไปแล้วนะฮะนี่เป็นปรับนอกล็อกได้นะครับปรับขึ้นลง ซ้ายขวาเป็นปรับนอกแบบล็อกได้นะครับนี่เห็นไหมฮะดูนะ ผมดึงขึ้นหนึ่งทีหมุนปรับ ปรับเสร็จกดลงเนี่ยแค่นี้ล็อกแล้วนะฮะล็อกแล้ว เซต zero ได้โดยคลายหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับเล่นง่ายนะเล่นง่ายมากแล้วก็ตัวนี้เป็นปี 2024 นะครับ เข้ามา 150 ตัว ก็จองไปแล้วประมาณ 50 ตัวนะฮะจองกันไปแล้วนะครับพ่อค้าจองกันแล้วลูกค้าก็ซื้อไปบ้างแล้วเพราะผมบอกไว้ไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดูนะครับอันนี้ลืมบอกไปว่า นี่นะมีท่อบังแสงให้ด้วยนะครับ นะท่อบังแสงก็ใส่ด้านหน้า ใส่ด้านหน้านี้เอาฝากระดกออกก่อนนะครับแล้วค่อยหมุนเข้าไปนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใส่กัน ความยาวตัวกล้อง วัดเลยนะครับ รวมฝากระดกด้วยนะครับ ตกอยู่ 14 นิ้วครับ วัดแล้วนะฮะความยาวตั้งแต่ หัวจดท้ายนะครับ14 นิ้วเลยนะครับรวมฝากระดกนะครับ น้ำหนัก เราจะชั่งให้ดูเลยนะครับ ชั่งกันจะๆเลยนะครับ ผมจะเห็นได้ชัดกว่านะผมถึงบอกนะครับ รวมฝากระดกนะครับ 5.8 ขีดครับผมตกที่ 5.8 ขีดก็น้ำหนักอยู่ที่กลางๆนะครับ กลางๆมาตรฐานทั่วไปของกล้องติดปืนเพราะไม่ใช่กล้องยิงเร็ว อันนี้เป็นกล้องสโคปสำหรับติดปืนนะครับลูกกดไรเฟิลปืนลม ได้หมดเลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ